ครับ ต่อไปเราลองมาทำ detail กัน detail คานชุดนี้นะครับ เราก็มาจัดหน้าที่เราทำไว้แล้วในรูปตัดตามยาวเนี่ย นะฮะ จัดให้มันดู สวยงามนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นคานตัวนี้มันจากระดับ พื้นลงมา15เซนแล้วก็ติ๊กที่คานนะครับ แล้วก็ ตรงค่า z เนี่ยแล้วก็มาให้เขาติดลบ15เพื่อเอาคานลง apply นะครับนี่คานลงมา15เซนแล้วนะครับ ต่อไปคราวนี้ไอ้ ก้อนหินก้อนทรายเนี่ยถ้ามันเกะกะไม่อยากได้ก็ติ๊กที่คานนะครับ นะฮะหรือว่าไปที่ VV กด VV 2 ครั้ง V 2 ตัว ไปที่ Structure Framing ไปที่ Cut นะครับ Structure Framing ไปที่ Cut Visible ติ๊กออกครับ โอเค Apply หายไปละเสาด้วยไหมเดี๋ยวเสาด้วยก็ติ๊กครับ ตรงในเสานะครับโทษทีไม่ได้ติ๊กVV ไปที่ Structure Column ถูกไหมครับ เสามันเป็นเสา Structure Column โอเค ติ๊กครับ เอาออกครับ Apply โอเค หมดแล้ว ฐานรากด้วยไหม ฐานรากด้วย กด VV ครับ ไปที่ Structure Foundation Structure Foundation เอาออก โอเค ตัวไหนไม่อยากได้ก็ปิดไปอย่างตัวนี้ไม่อยากให้เห็นครับติ๊ก เมาส์ขวาครับ hatch ไปครับ hatch element ไปไม่ให้เห็น เอาอะไรอีก ตรงนี้น่าจะเป็นเครื่องหมายเบรกไหมถ้าเป็นเครื่องหมายเบรกนะครับ ไปที่ annotate ไป component detail นะครับ detail load family มา มันอยู่ตรงนี้ แต่คราวนี้ผมไปเปิดข้างนอกดูก่อน มันที่ Thailand นะครับ ตัวที่ Thailand แล้วก็ไปหา detail นี่นะครับ detail item แล้วก็ตัวที่หนึ่งเลย break line open เข้ามา ติ๊กไปตรงนี้ครับที่จะให้เบรกติ๊กตรงนี้ ติ๊กที่หนึ่ง อันนี้ก็ถูกนะครับ ก็เลยเบรกให้เลย ถ้าเขากลับด้านก็กด space bar ครับ ก็จะหาย นี่ด้วย โอเค กดเบรกลงไป หลังจากนี้เนี่ย ดูจาก เหล็กปลอก ถ้าสมมติว่าเหล็กปลอกจากหัวเสามาที่ตรงนี้ L ส่วน 4 เป็นเหล็ก 10ล่ะ อันนี้มันเป็น 15ถูกไหมฮะ ติ๊กไปที่ เหล็กปลอก เอาเมาส์ไปจ่อครับแล้วกดแท็บ ฮะเขาก็จะเลือกให้กดแท็บไม่ได้กดค้างนะ กดทีเดียวติ๊ก ให้เกิดรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ลากกลับมาครับ ช้านิดหนึ่ง เครื่อง ดีเลย์นิดนึงลากมาครับลากมาตรงนี้ โอเคนะครับ แล้ว ส่วนตรงนี้มัน10ผมก็ กดแท็บเลือกอีกทีหนึ่ง ใช้คำสั่ง copy จากนี้ออกไป เก็บ copy ไว้ก่อนแล้วกัน เครื่องเริ่มช้าละอันนี้ผมก็ติ๊กอันนี้ก่อน ปรับอันนี้นิดนึง ติ๊กกันนะครับ จากตรงนี้เนี่ยมันเป็น s 15ถูกไหมครับเปลี่ยนให้เป็น100เป็น10ละ แล้วก็ย้ายครับย้ายตัวนี้ ตัวก็ยัง15เหมือนเดิม ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะทับกันนะฮะถูกไหม เราจะขยับก็ได้ ด้านนี้ก็ยืดครับ ยืดด้านนี้ เมาส์ไปจ่อกดแท็บเลือก ลากไปครับ โอเคนะครับส่วนฝั่งเนี้ยเราก็ใช้วิธีการ mirror ไปก็ได้ คลิก mirror แบบ copy เลือกกลางคานครับ เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็น10 15แล้วก็ ส่วนนี้ก็เป็น10ถูกไหมฮะ คือในกรณีที่เราต้องการจะแท็กที่ตรงนี้เลยก็ได้ถูกไหมฮะไปที่ annotate เลือกแท็ก ติ๊กเหล็ก ติ๊ก รีบาไปก่อน ตัวเนี้ยเห็นไหมฮะเขาก็บอกเขา3 รีวิว12ส่วนเลขตัวหลังนี่คือเป็นรหัสของเขาเราติ๊กแล้วก็ย้ายขึ้นไป ได้ อันนี้คือเหมือนกันครับติ๊กนะฮะเป็น2เส้นติ๊กแล้วก็ย้ายขึ้นไป ถ้าเราติ๊กเส้นเดี๋ยวก็จะมีเส้นชี้ลงมาเห็นไหมฮะ ปอกเหมือนกันเราที่ไปที่ปอกก็จะขึ้นให้แหละครับว่ามีทั้งหมด15ใช่ไหมฮะ ติ๊ก15ใส่ตรงนี้ อันนี้ก็ติ๊กไว้ครับ เป็น at 10ใช่ไหมครับ ใช้วิธีนี้ก็ได้ ขยับไปให้ได้มุมที่เราต้องการ ตัวนี้ชอบตรงไหนก็โดย ตัวนี้ นี้ ครับ ตัวนี้ขยับนิดนึง ประมาณนี้ครับ นี่ก็ได้นะถ้าเราจะติ๊กแท็กขึ้นนะครับแท็กเข้าไป ฮะ13เส้น ย้ายลงมา เสาก็ได้ครับ ติ๊กเสาฝั่งนี้ ติ๊กเสาฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยติ๊กเสาฝั่งนี้ ก็ทำได้ต่อไปผมจะ เอาตัวนี้ไปดูจากรูปตัดบ้างรูปตัด2ตัวนี้อยู่ที่หัวเสากลางคานอันนี้ผมตอนที่เรา จะไปทำชีตไม่ต้องการให้มองเห็นตัวนี้ถูกไหมครับก็ปิดครอบไป นะฮะ แล้วก็ปรับ เอาที่ถูกใจอ่ะปรับไปก่อนเอาแค่นี้สมมติเอาแค่นี้ เซฟไปนิดนึงนะครับ ต่อไปไปดู ตัดหัวเสาว่าง เราต้องการไปแค่นี้ถูกไหมครับเมื่อกี้ผมลองแท็กดูเมื่อกี้นี้ก็ใช้วิธีเดียวกันครับก็จิ้มแท็กเข้าไป เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึงลบทิ้งนะครับ ก็ไปที่แท็ก ครับติ๊กนะ ติ๊ก ตัวนี้ ติ๊ก นี่ครับแล้วเราก็มาจัด หน้าให้ดูดี ถ้าเราไม่ต้องการเส้นพวกนี้เพราะเรารู้กันอยู่ก็ติ๊กนะครับแล้วก็เอา ออก อันนี้ด้วยติ๊กเอาออกครับแล้วก็จะได้ไม่ เห็นถ้าต้องการอย่างนี้นะ แล้วก็จัดใหม่ โอเค ส่วนของกลางคานก็ทำกรณีเดียวกัน ถ้าไม่อยากให้เห็นตัวนี้เราก็ ติ๊กขอบออก อันนี้เราเห็นอีกถ้าเราไม่ต้องการก็ ไปที่ VV เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Structure Framing ติ๊กออกครับ แล้วก็แท็ก เหมือนเดิมทุกอย่าง ไปที่ Annotate แล้วก็แท็ก ตัวนี้สเกลยังเป็น1:100อยู่เปลี่ยนเป็น20ครับ มาอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเขาก็จะบอกมาแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น S15 มีจำนวนทั้งหมด15ใส่ไปก่อนครับแล้วก็ค่อยลบออก เอาออก อย่างนี้ แล้วก็จัด ลากตรงที่เขาให้ลากเนี่ยนะครับโอเค อันนี้เอาออกด้วย สมมติประมาณนี้อันนี้เราไม่อยากให้มีถูกไหมครับแล้วก็ เลือก แล้วก็แฮชไป เหลือแค่นี้ เซฟไปต่อไปขั้นตอนต่อไปแล้วก็ไปที่ชีตถูกไหมครับ สมมติผมสร้างชีตใหม่ ติ๊กชีตแล้วเมาส์ขวา new sheet ไปที่โหลดไปเริ่มใหม่เลยนะไปที่โหลด ไปที่ Thailand ข้างล่างนะครับ Title Box เลือกกระดาษที่เราต้องการสมมติผมเลือกตัวนี้ A3 ใส่มาก่อนแล้วกัน A3 นี่คือชีตนะครับเราต้องการจะได้คานตัว ตัดตามยาวใน B3 แล้วก็ ตัดตามยาวครับติ๊กแล้วก็ลากครับลากมาปล่อย มาแล้ว ฮะเรียบร้อย ตัวนี้เนี่ยเป็นชื่อของมันถ้าชื่อหลักแล้วก็ติ๊กที่กรอบครับติ๊กที่รูปแล้วก็สามารถที่จะหดเขาได้ นะฮะแล้วก็ไม่ได้ถ้าไม่ติ๊กก็จะลากบอกไว้นี่ก่อนแป๊บหนึ่ง ต่อไปผมจะไปเลือกเอา รูปตัดมาถูกไหมฮะตัดหัวเสา คลิกนะครับคลิกให้แล้วก็ลากมาครับ เราจะไว้ตรงไหนก็ได้เอาวางไว้ก่อน แล้วค่อยมาปรับ ลาก เห็นไหมฮะพอเราวากปุ๊บในตัวนี้ก็คือรูปตัด2ครับ2ก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะฮะ ก็จะมีขนาดของ ปอก100นี่ก็100เลยนะฮะตัวต่อไป กลางคาน มาวางครับอันนี้ก็เป็นกลางคานก็สังเกตว่าอันนี้ก็จะเป็น15เส้น at 150นะฮะ เราก็จะไม่ต้องไป จำสับสนหรือเขียนผิดเพราะเราใช้วิธีมันก็ลิงก์พารามิเตอร์อะไรพวกนี้ให้เราเรียบร้อยนะครับอันนี้เราก็จัดวางตามความสวยงามแล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับ